สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ พามาเบิ่งมะเขือครับพี่น้อง มะเขือเปราะหยาดทิพย์ศรแดงครับ 3 เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้อง ปลอดจาก อัน พวกแมลงต่างๆ พวกเพลี้ย แมงหวี่ขาวบ่มีมารบกวนเด้อครับเด้อ แล้วก็ พี่น้องถามกันเข้ามาว่า มะเขือต้นเตี้ยว่าซั่นนะครับ เฮ็ดแนวใด มะเขือต้นเตี้ยเด้อครับเด้อ มีหลายปัจจัยนะครับ ตั้งแต่ปลูก ใกล้ชิดนะครับ ปลูกชิดกันเกินไป อันนี้ก็ ต้นก็บ่สูงคือกันนะครับ แล้วก็ ขาดการดูแลหรือว่า ปุ๋ย น้ำขาดการบำรุงว่าง่ายๆนะครับ ปุ๋ยน้ำไม่เพียงพอ ก็เฮ็ดให้ต้นเตี้ยได้คือกันนะครับ สาเหตุหลักอยู่ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ถ้าอยากให้มะเขือ ต้นสูง เราก็ต้องปลูกมะเขือที่ มีระยะความห่าง อยู่ที่ 70-80 เซนนะครับ หรือว่าห่าง 1 เมตร แฮ่งดี มะเขือนี่ แฮ่งปลูกห่าง มันก็แฮ่งงาม ทรงพุ่มใหญ่ต้นสูงนะครับ ถ้าปลูกใกล้ชิดกันเกินไปต้นเตี้ยครับพี่น้อง ต้นบ่อยากสูง ถึงจะสูง ก็บ่ค่อยให้ผลผลิต บ่ค่อยสิติดดอกติดหมากก็ บ่ค่อยดีครับ บ่ดกครับ เพราะฉะนั้นปลูกห่างเอาไว้ซะดีนะครับ 80 ถึง 1 เมตรนี่ มันถึงจะดีนะครับสำหรับมะเขือพี่น้อง ทรงพุ่มมันสิได้ใหญ่ หมากสิได้ดกนะครับ สำหรับ พี่น้องที่ ต้นเตี้ยนะครับเด้อ หรือว่าปลูกใกล้ชิดกันเกินไปนี่ แก้ปัญหาด้วยการ เด็ดใบนะครับเด้อ เด็ดใบช่วงล่างนะครับ ให้มันโปร่งครับพี่น้อง ให้มันโปร่ง ไม่เป็นที่พึ่งของแมลงนะครับ พวกเพลี้ยต่างๆ และก็การดูแลการให้ยาให้ปุ๋ยมันก็ง่ายพี่น้อง มะเขือ มันก็สิได้ใหญ่นะครับ เด็ดใบแล้วเฮาก็ ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยเพิ่น รดน้ำนะครับ ให้สม่ำเสมอพี่น้อง ปุ๋ยสูตรใดก็ได้นะครับ สูตร15แห่งดีนะครับ สูตรเสมอ สูตร15สูตร16นี่สูตรเสมอนะครับ ใส่ให้เพิ่น ผสม ยูเรียจังหน่อยนะครับ ผสมครึ่งต่อครึ่งหรือว่า2ต่อ1ก็ได้15 2ส่วน ยูเรีย1ส่วนนะครับ แบบนี้ก็ได้ ใส่ให้เพิ่นนะครับ ถ้าใส่แบบโรยเม็ดก็กอละช้อนครับพี่น้อง แล้วต้นก็สิสูงมากก็สิดกพุ่มก็สิใหญ่นะครับเด้อส่วนในเรื่องของแมลงแมงต่างๆนะครับกับมัน สำรวจตรวจ ฉีดพ่นสารบ่ว่าจะเป็นสารเฮาหมักเองหรือว่าสารเคมีทุกๆ7วันนะครับเด้อ มันก็สิช่วยได้และก็ป้องกันได้นะครับ บ่ต้องรอให้เพิ่นเป็นแล้วรักษายากครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ